รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของนางสาวนิภากร ศรีคำบ่อ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านดอนดู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ
นางสาวนิภากร ศรีคำบ่อ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วิชาเอก ชีววิทยา บรรจุรับราชการที่โรงเรียนบ้านดอนดู่ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 อายุราชการ 2 ปี 3 เดือน
ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นางสาวนิภากร ศรีคำบ่อ ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาล 1-3 โดยมีการจัดการเรียนการสอนตามหน่วยการเรียนรู้และกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก จำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับปฐมวัยจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงภาระงานทั้งหมด 28 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจัดทำคำอธิบายของปฐมวัย โดยมีหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2560 ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning และเทคนิคการสอนแบบสาธิต โดยใช้สื่อเทคโนโลยี ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning และเทคนิคการสอนแบบสาธิต โดยใช้สื่อเทคโนโลยี ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่สมวัย มีการประเมินพัฒนาการด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินพัฒนาการตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินพัฒนาการมาใช้แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์และสังเคราะห์ มาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีการแก้ไขปัญหา โดยใช้นวัตกรรมในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี จัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนเชิงบวก จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัย เพื่อส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการ รวมถึงค่านิยมความเป็นไทยให้แก่ผู้เรียน เพื่อเป็นการปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนประจำชั้น ข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล ของนักเรียนชั้นอนุบาล 1-3 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านของนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง และใช้ข้อมูลสารสนเทศในการประสานความร่วมมือกับครู ผู้ปกครอง ในการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนานักเรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการ โครงการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประสานงานผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายภายนอก เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือและพัฒนานักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมอบรมในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองทั้งในด้านการจัดกิจกรรมการเรียน การพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพื่อเพิ่มพูนความรู้สำหรับพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ ประสบการณ์ที่ได้จากการอบรม การประชุมสัมมนาทางวิชาการ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทางวิชาชีพ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาขยายผลในชั้นเรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน พบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่มีปัญหาในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงต้องการที่จะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยเน้นกิจกรรม ฉีก ตัด ปะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกการทำงานของตาและมือไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังกระตุ้นให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำผลงานอีกด้วย วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 จากนั้นดำเนินการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะและตัวชี้วัด 2. รวบรวมชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 1-3 3. ปรับปรุงชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กประถมวัยชั้นอนุบาล 1-3 ดำเนินการให้สอดคล้องกับหน่วยการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะและตัวชี้วัด 4. จัดทำชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 1-3 5. นำชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กประถมวัยชั้นอนุบาล 1-3 ไปทดลองใช้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุง เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และเด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 6. บันทึกผลการใช้ชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 1-3 ที่เกิดจากการจัดกิจกรรม และสะท้อนผลการเรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียน80%สามารถทำกิจกรรมในชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 1-3 ได้ เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถฉีกกระดาษเพื่อติดปะลงบนภาพได้ และสามารถใช้กรรไกรตัดกระดาษตามรูปภาพได้
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ